สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องบ่วงดวงใจซาตานวันนี้เสนอเป็นตอนแรกเราให้ชื่อตอนว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะพร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังค่ะป้าจ๋าเดี๋ยววันนี้หลังจากสัมภาษณ์งานเสร็จแล้วหนูจะรีบกลับมานะจ๊ะป้านอนเยอะๆนะเดี๋ยวหนูจะซื้อของอร่อยๆมาให้กินหญิงวัยกลางคนพยักหน้ารับที่หลานสาวบอกใบหน้าของนางมีรอยยิ้มเสียวๆส่งให้กับหลานสาวอย่างพยายามเต็มที่ที่จะข่มกลั้นความผิดปกติในกายตนก่อนจะล้มตัวลงนอนบนเตียงเก่าๆที่มีมุ้งครอบหมอนผ้าห่มซึ่งผ่านการใช้งานมานานหลายปีนอนหันหลังให้กับหลานสาวในขณะที่น้ำตาค่อยๆไหลออกมาโดยที่ไม่อยากให้มีใครเห็น ราวินาก้าวออกจากบ้านเช่าหลังเก่าๆและดูซอมซ่อตามสภาพในชุมชนแออัดของตนด้วยอารมณ์ไม่ใคร่จะแจ่มใสนัก ด้วยห่วงกังวลอาการของป้าเหลือเกินนภาป้าผู้เปรียบเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอหลังจากที่แม่และลุงพากันล้มหายตายจากไปตั้งแต่เธอเป็นเด็ก นางนภามีอาการป่วยเสียจนต้องล้มหมอนนอนเสื่อมานานจนเข้าปีที่สามแล้วจากที่เคยทำกับข้าวขายในตลาดนัดใกล้ชุมชนที่อยู่อาศัยก็ต้องกลายเป็นคนป่วยเต็มขั้นนอนรักษาตัวเองกลับออกไปหาหมอรักษาตามอาการภาระหนักในการหารายได้ทุกอย่างจึงตกอยู่ที่ราวินายังช่วยไม่ได้แต่หญิงสาวก็ไม่ท้อขอเพียงแค่เธอมีป้าของเธออยู่ด้วยกันราวินาก็พอใจแล้ววันนี้เป็นวันที่บริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่ของประเทศเรียกเธอเข้าสัมภาษณ์งานหลังจากที่หญิงสาวยื่นใบสมัครเมื่อเดือนก่อนหลังจากเรียนจบด้านการสื่อสารมวลชนจากมหาวิทยาลัยเปิดของรัฐแห่งหนึ่งด้วยคะแนนดีหญิงสาวได้แต่หวังว่าวันนี้จะเป็นวันของเธอที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ทำงานตามที่ตนได้เรียนมาและมีรายได้มั่นคงแน่นอนเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของเธอกับป้านั่นเอง ราวินาเดินเข้าไปในตัวอาคารสำนักงานใหญ่แห่งหนึ่งสอบถามพนักงานที่เคาน์เตอร์ต้อนรับด้านล่างเธอจึงกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสิบหกซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท Spark Act เมื่อไปถึงก็พบว่ามีคนจำนวนหนึ่งกำลังนั่งรอเรียกตามลำดับที่สมัครอยู่ก่อนแล้วราวินาเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่เพื่อแสดงตัวก่อนที่จะนั่งลงที่โซฟาตามคำบอกราวินารออยู่ได้สักครึ่งชั่วโมงก็ถึงคิวของเธอเจ้าหน้าที่สาวคนนั้นจึงพาเธอเดินเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ก่อนที่จะอวยพรให้เธอเมื่อต้องเดินออกมาราวินายืนรอกรรมการสัมภาษณ์อยู่อึดใจหนึ่งซึ่งเธอรู้ได้ทันทีว่ามีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นก่อนที่จะตัดสินใจ เดินไปนั่งที่เก้าอี้ของผู้รับการสัมภาษณ์ คุณได้รับการอนุญาตให้นั่งแล้วหรือ คุณรวินา เสียงทุ้มแต่แฝงไปด้วยอำนาจบางอย่างดังขึ้น ทันทีที่รวินานั่งลง หญิงสาวหยุดชะงัก ก่อนที่จะมองหาต้นเสียง จึงเหลียวมองดูด้านหลัง ร่างสูงผึ่งผายของบุรุษหนุ่มในชุดสูทสากลราคาแพง ก้าวเดินออกมาจากประตูเลื่อนเล็กๆ ใกล้กับตรงประตูทางเข้า ซึ่งมองเผินๆ เหมือนตู้แบบ built-in สไตล์หรูหราที่ผนังห้อง รวินาเกร็งร่างนิดๆ ลุกขึ้นยืน รู้สึกฤกษ์ไม่ดีเอาเสียเลย หญิงสาวไม่กล้าสบสายตาเขา ทั้งๆที่เป็นคนค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง และยิ่งเกร็งเข้าไปอีก เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ แต่ชายหนุ่มกลับเดินอ้อมไปยังเก้าอี้บุหนังตัวใหญ่อีกฟากโต๊ะ ทิ้งตัวลงนั่งไม่เบานัก ก่อนที่จะพูดเรียบๆบอกให้นั่ง แต่ทว่ามีบางอย่างในกระแสเสียง คล้ายหยันเหยียดอย่างไร รวินาก็ไม่อาจรู้ได้ ได้แต่บอกขอบคุณ ก่อนจะนั่งลงเบาที่สุด แล้วยกมือไหว้เขาตามมารยาท สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ อันนั้นผมทราบแล้ว เมื่อกี้ผมเพิ่งเรียกชื่อคุณ เอาเป็นว่าบอกผมมาสิ ทำไมเราถึงควรจะรับคุณเข้าทำงาน น้ำเสียงของเขาทำให้รวินานึกอยากจะด่าเขาเหลือเกิน แต่เธอก็ทำไม่ได้ หญิงสาวสบตาเขาตรงๆ ก็พบว่าเขามองเธออยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มตรงหน้านี้ เรียกได้ว่าหล่อเหลาคมเข้มตามแบบฉบับผู้ชายไทย เครื่องหน้าของเขาดูชัดเจน ละมุนตา คงไม่ยากเลย หากเขามองผู้หญิงคนไหน ผู้หญิงคนนั้นคงจะระทวย แต่ไม่ใช่กับรวินา โดยเฉพาะเมื่อมุมปากของเขาติดจะดูเหมือนยิ้มเหยียดน้อยๆ ทำเอาหญิงสาวนึกฉุนขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เธอมองสบตาเขาด้วยแววตาเจือกระด้าง พยายามข่มน้ำเสียงให้เรียบ ยามที่ตอบคำถามของเขา แต่ตลอดเวลาที่เธอตอบคำถาม ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใส่ใจที่จะฟังเธอ ชายหนุ่มพลิกกระดาษเอกสารประวัติของเธอไปเรื่อยๆ จนรวินารู้สึกตัวเองหน้าชา ที่คนฟังไม่ได้ตั้งใจฟังในสิ่งที่เธอพยายามพูดเลย เธอจึงหยุดทั้งๆที่ยังพูดไม่จบด้วยซ้ำ หยุดทำไมล่ะ พูดต่อสิครับคุณผู้หญิง ชายหนุ่มบอกกลึงประชดประชัน แต่ตาไม่ได้มองมายังคนตรงหน้าแม้แต่น้อย รวินารู้สึกชัดขึ้นมาเรื่อยๆว่า ผู้ชายคนนี้กำลังดูถูกเธออยู่ และตัดสินใจบางอย่างขึ้นมาโดยทันที ก็คุณไม่ได้ฟังอยู่นี่คะ ดิฉันเลยคิดว่าพูดไปก็คงไม่มีประโยชน์ ถ้าคนฟังไม่ได้อยากจะฟัง ผมไม่ได้หูหนวกนี่ แล้วคุณรู้ได้ยังไง ว่าผมไม่ได้อยากจะฟัง เงียบไม่มีเสียงมนุษย์คนใดดังขึ้นเพื่อทำลายบรรยากาศอันตึงเครียดที่เกิดขึ้นทันทีที่ชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงยียวนนิดๆประกายตาคมเข้มของเขาจ้องดูหญิงสาวตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่รวินาบอกไม่ถูกแต่เธอรู้สึกเหมือนกับมันมีรังสีร้อนๆทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังจะมอดไหม้ท้ายที่สุดหญิงสาวจึงยืนขึ้นแล้วยกมือไหว้ทำความเคารพดิฉันคงต้องขอลาก่อนค่ะเพราะคิดว่าตัวของดิฉันเองคงไม่เหมาะกับงานที่นี่และบริษัทแห่งนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามและเวลาสวัสดีค่ะ แต่ยังไม่ทันที่จะก้าวพ้นโต๊ะทำงานตัวใหญ่ที่คั่นระหว่างเธอและเขาอยู่นั่นเองเริ่มทำงานวันจันทร์หน้านี้เลยคุณไปรับแฟ้มกับคุณกุสุมาหน้าห้องนี้บอกว่าผมสั่งแล้วก็อ่านทั้งหมดซะให้เข้าใจหวังว่าวันที่คุณต้องเข้ามาทำงานที่นี่คุณจะไม่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองคิดถูกเกี่ยวกับตัวคุณลาก่อนขอบคุณมากสำหรับเวลาที่ฟังผมจนจบรวินาสาบานได้ว่าเห็นเขายิ้มหยันในแววตาแม้ใบหน้าเขาจะดูสงบเรียบเฉยแต่เธอก็ไม่เข้าใจนักและก็ไม่รู้ว่าตัวเองเดินออกจากห้องนั้นได้อย่างไรความรู้สึกสับสนอยู่กับรวินาจนกระทั่งเธอพาตัวเองมาที่โต๊ะหน้าห้องของเจ้าหน้าที่สาวที่เธอรู้มาจากคนข้างในว่าชื่อกุสุมาบอกสิ่งที่คนข้างในแจ้งมากุสุมาทำหน้าชงนเล็กน้อย ก่อนที่จะยื่นซองแฟ้มพลาสติกใสขนาดค่อนข้างหนาให้กับรวินาเธอไหว้ขอบคุณกุสุมาก่อนจะเดินผ่านอีกหลายคนที่นั่งรอสัมภาษณ์อยู่ตรงไปที่ลิฟต์กดลงไปชั้นล่างสุดแล้วเดินออกจากบริษัทไปในที่สุดส่วนอีกคนที่เพิ่งทำการสัมภาษณ์ผู้เข้าสมัครงานรายล่าสุดไปนั้นหลังจากที่โทรสั่งกุสุมาให้เรียกกรรมการสัมภาษณ์ชุดเดิมเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากนั้นเขาก็เดินออกไปจากอีกประตูหนึ่งเดินไปกดลิฟต์ส่วนตัวของผู้บริหารอีกฟากขึ้นไปยังห้องทำงานของตนชั้นที่ ยี่สิบสาม โดยไม่รู้เลยว่ากำหนดการอันพิสดารและปุบปับเกี่ยวกับท่านประธานหนุ่มหล่อและแม่สาวสวยใสนามรวินาเช่นนี้จะต้องถูกขยายความในวงกว้างโดยเลขาฝ่ายบริหารงานบุคคลอย่างกุสมาอย่างแน่นอนรามินเดินเข้ามาในห้องทำงานโดยผ่านจินดารัตน์เลขาสาวใหญ่ของตัวเองก่อนจะขออยู่เงียบๆตลอดช่วงเช้านี้ชายหนุ่มเบี่ยงเสื้อสูทของตนไว้บนโซฟารับแขกสุดหรูที่มุมห้องที่ไม่ค่อยจะได้ใช้เพราะเขาต้องการความเป็นส่วนตัว ก่อนทิ้งกายสูงใหญ่ของตนลงบนโซฟาตัวที่ยาวที่สุด ใช้เท้าถอดรองเท้าหนังของตัวเองออก จัดกายตามสบาย ก่อนจะเอื้อมหยิบรีโมทเปลี่ยนรายการโทรทัศน์ เลือกดูช่องนั้นช่องนี้ โดยพยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อน กับผู้หญิงที่ชื่อราวินาบุญสุข เขาจำได้ไม่ผิดตัวแน่ว่าผู้หญิงคนนี้ล่ะที่เป็นตัวการทำให้ทอนเพื่อนสนิทของเขาถึงกับคลั่งหนัก เก็บเอาไปเพ้อเป็นบ้าเป็นหลัง หลังจากได้เจอเจ้าหลอนโดยบังเอิญในงานสุดยอดยนตรกรรมชั้นเลิศจากทั่วโลกเมื่อเกือบสองปีก่อน และหลังจากนั้นทอนซึ่งไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอยู่แล้ว ก็ยิ่งไม่เป็นอันจะทำอะไรเข้าไปใหญ่ เพราะจะต้องไปตามเฝ้าแม่ตัวดีทุกงาน ที่แม่นั่นไปรับจ้างเป็นพริตตี้แต่งตัวล่อตะเข้อย่างหน้าไม่อาย ทั้งงานรถ งานขายสินค้า ไปจนถึงงานเต้นเปิดงาน อันต้องใส่ชุดวับวับแวมแวมเป็นหลัก ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ ทารินี มารดาของทอน เรียกเขาเข้าไปพบเพื่อปรึกษาว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดี พร้อมทั้งส่งข้อมูล ทั้งรูปถ่ายที่นางจ้างนักสืบตามรวินาอยู่นานนับเดือน ให้รามินดูอย่างร้อนใจ เพราะดูท่าว่าทอนจะติดใจสาวน้อยหน้าแชล่มนางนี้กว่าทุกรายที่ผ่านมาเสียเลยทีเดียว หลังจากนั้นรานินก็มีโอกาสได้เห็นตัวจริงของรวินาที่งานเปิดตัวรถยนต์ระดับซุปเปอร์คาร์จากฝั่งยุโรป กลางห้างดังซีนินพลาซ่าที่ครอบครัวของเขาโดยวรสุรีหรือน้าจินหรือน้าจินของเขาเป็นประธานกรรมการดูแลอยู่ งานในวันนั้นเรียกได้ว่าเป็นงานช้างแห่งปีก็ว่าได้ เพราะรวบรวมเอาแต่คนเด่นคนดังในเกือบทุกแวดวงมารวมตัวกันเพื่อยนโฉมรถยนต์รุ่นดังกล่าว ประกอบกับชื่อเสียง ขนาด และทำเลของห้างดังอย่างซินิพลาซ่านั้นเอง ในงานอีเวนต์นั้น ไฮไลท์สำคัญก็คือเปิดตัวรถยนต์รุ่นต่างๆ ในราคาลดหลั่นกันไป และเหล่าพริตตี้สาวสวยที่มาทำการแนะนำรถยนต์รุ่นต่างๆ ซึ่งรวินาหรือชื่อในวงการว่าวินนี่ เป็นผู้ยืนประจำรถยนต์สปอร์ตรุ่นรองลงมา แต่ก็ได้รับความสนใจไม่แพ้รุ่นอื่นๆ ที่มีราคาสูงลิ่ว อย่างพระเอกในงานเปิดตัวในวันนั้น ผู้เข้าชมส่วนใหญ่ต่างก็เป็นพวกผู้ชายหลายๆวัย ซึ่งให้ความสนใจกับสาวน้อยหน้าแชล่มมากกว่ารถยนต์ราคาสูง ซึ่งในแต่ละคนนั้นก็ถือแต่โทรศัพท์มือถือเพื่อรอถ่ายรูปบรรดาพริตตี้สาวเท่านั้น รามินเดินเข้าไปใกล้เพื่อดูให้แน่ชัดว่าใช่หรือไม่ ซึ่งในวันนั้นเขาไม่ได้ทำงาน จึงอยู่ในชุดลำลองสบายๆ ทำตัวกลมกลืนไปกับพวกผู้ชายส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูรถในงาน เขาสังเกตดูในมุมหนึ่งไม่ใกล้มาก แต่เห็นชัดเจนว่าแม่พริตตี้คนงามมีวิธีการทำงานอย่างไร อคติในใจที่มีอยู่แล้วจากเรื่องที่ธารินีเล่าและจากเพื่อนชายหลายคนที่นิยมเลี้ยงเด็กสาวไว้แก้เหงาทำให้รามินสรุปได้ไม่ยากเย็นว่าราวินาคงเหมือนสาวๆที่โดนเลี้ยงไว้พวกนั้นประเภทเงินมาผ้าหลุดง่ายๆโดยไม่สนอะไรทั้งสิ้นวันนั้นราวินายิ้มแย้มพูดคุยกับทุกคนอย่างมีชั้นเชิงไม่ว่าจะสองแง่สองงามหรือหวานเลี่ยนอย่างไรก็ตามใบหน้างามก็ไม่หยุดวาดยิ้มหวานแต่อย่างใดจนรามินรู้สึกหมั่นไส้ก่อนที่จะเดินหนีไปเพราะรู้สึกรังเกียจและหลังจากนั้นเขาก็พยายามพูดเตือนสติให้ทอนถอยห่างแต่ไอ้เพื่อนรักก็ไม่ได้นำพาเลยมันยังคงเทิดทูนรูปโฉมงดงามน้ำคำออดอ้อนยิ้มหวานหวานที่เจ้าหล่อนใช้ทำมาหากินเลยผ่านคิดไปด้วยว่าหญิงสาวคนนั้นจิตใจจะสะอาดอ่อนโยนจนน่ายกย่องเทิดทูนอย่างที่มันกำลังคลั่งอยู่ในเวลานี้ทุเรศสิ้นดีรามินยิ้มหยันก่อนจะนึกถึงแผนที่เขาคิดมาได้หลังจากที่เห็นแฟ้มผู้เข้าสมัครที่เขาชอบคัดกรองเองจากรูปถ่ายและประวัติงานคร่าวๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเรียกมาเสียทุกคนชายหนุ่มคิดได้ทันทีว่าอยากชนะศัตรูก็ต้องเอามาอยู่ใกล้ตัวและเขานี่แหละที่จะทำให้ทอนตาสว่างว่าระวีนาไม่ใช่วิเศษสวยงามอย่างที่มันเพ้อและท้ายที่สุดแม่จอมมารยาก็จะหลุดพ้นไปจากชีวิตของเพื่อนรักได้ในที่สุดระวีนาออกมานั่งรับลมเย็นข้างนอกหลังจากที่เพิ่งรีดผ้าเก็บล้างครัวและดูแลป้าจนเข้านอนเสร็จเวลานี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วแต่ทว่าเธอยังไม่รู้สึกง่วงนอนเลยเพราะมันทั้งกังวลเรื่องอาการของป้าและสองจิตสองใจที่เธอจะเข้าไปทำงานที่ Spark Ad ดีหรือไม่ทั้งทั้งที่อ่านข้อมูลจากแฟ้มครบหมดแล้วตามคำสั่งของผู้ชายคนนั้นรามิน วัชราพินิจประธานกรรมการบริษัท ราวินาไม่เข้าใจว่าเหตุผลใดชายที่ตนเพิ่งพบหน้ากันครั้งแรกจึงได้มีทีท่าแฝงด้วยความรู้สึกหยามหมิ่นเธอเพียงนั้นราวกับว่าเธอเคยทำอะไรไม่ดีไว้กับเขามาก่อนเพราะเท่าที่เธอแอบค้นดูประวัติของเขาผ่านทางออนไลน์มีใครจะไม่รู้จักบ้างว่าตระกูลนี้ร่ำรวยล้นฟ้าเพียงใด รามินและเธอแทบไม่มีทางเป็นไปได้เลยว่าจะเกี่ยวข้องกันทางไหนเพราะเขาจัดได้ว่าเป็นคนชนชั้นสูงพรั่งพร้อมไปด้วยหน้าตาทางสังคมฐานะทางการเงินและเป็นที่รู้จักในวงกว้างส่วนเธอเป็นคนชั้นล่างที่ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน ฝ่าฟันไปตามมีตามเกิด อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด เป็นเพียงอนูเล็กๆ ที่ไม่มีความสำคัญอะไรในสังคม เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครเท่าไหร่ รวินาถอนใจด้วยความหม่นเศร้า อ่อนล้าในใจ เพราะปัญหาต่างๆ ที่รุมเร้ามานาน ตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาไหนจะค่าใช้จ่ายในบ้านจิปาถะ โดยเฉพาะปัญหาสุขภาพของป้า ที่แทบทุกเดือนก็มีรายจ่ายค่ารักษา ซึ่งค่อนข้างสูง รวินาไม่รู้สึกเสียดายเงินแต่อย่างใด เพราะเธอยินดีจ่าย หากทำให้ป้าของเธอหายขาด แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีแต่ทรงกับทรุด ล่าสุดที่ป้าของเธอไปพบหมอ แต่รวินาก็ยังไม่ได้รู้อะไรชัดนัก เพราะนางนภาไม่ยอมบอกอะไรเลย ครั้นจะไปถามกับหมอเลย ให้งานพิเศษที่ทำอยู่ ก็เอาเวลาไปเสียหมด รวินาก็ได้แต่ภาวนาว่าอาการของป้าเธอมันจะดีขึ้น ซึ่งหญิงสาวก็ได้แต่หวังเท่านั้น เช้ามืดวันใหม่ รวินาตื่นขึ้นมาทำข้าวต้มหมูร้อนๆ เพื่อตัวเธอเองและป้าเป็นมื้อเช้า และทำข้าวกล่องง่ายๆ ให้กับตัวเองเพื่อไปกินที่บริษัทมื้อกลางวัน หลังจากที่ปรงใจได้แล้วว่าหากวันนี้ความรู้สึกแย่ๆยังเกิดขึ้นอีก เธอจะไปสมัครงานที่อื่นแทน ราวหกโมงครึ่ง หญิงสาวก็ออกไปทำงานโดยรถเมล์และต่อด้วยรถไฟฟ้าจนถึงสถานีที่ใกล้บริษัทที่สุด ก่อนจะเดินต่อไปอีกประมาณร้อยเมตรก็ถึง คนเป็นพนักงานใหม่ เดินเข้าไปในตัวอาคารด้วยความรู้สึกกดดันเล็กน้อย ก่อนจะกดลิฟต์โดยสารไปกับพนักงานคนอื่นๆ ขึ้นไปยังชั้นที่ ยี่สิบ เพื่อรายงานตัวกับฝ่ายบุคคลก่อนเป็นอันดับแรก รวินาพบว่าตัวเองมาถึงเป็นคนที่สาม ก่อนเวลาเริ่มทำงานประมาณครึ่งชั่วโมง เธอยิ้มให้กับสามสาว ก่อนจะพูดคุยกันเล็กน้อย ถึงตำแหน่งงานที่ได้รับแตกต่างกันไป จากนั้นคนอื่นๆก็ทยอยกันมาจนครบหกคนที่เพิ่งถูกรับเข้ามาใหม่ ก่อนที่หัวหน้าฝ่ายบุคคลที่ชื่อวิชิตจะเข้ามาทักทาย และให้ผู้ช่วยของเขาพาพนักงานใหม่ทั้งหมด ไปเริ่มทำความคุ้นเคยกับแผนกงานและเพื่อนร่วมงานของตน ราวินาได้งานในตำแหน่งฝ่ายติดต่อและประสานงานของลูกค้าเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ต้องการจ้างบริษัทผลิตโฆษณา รวมถึงจัดกิจกรรมโปรโมตต่างๆ ตามระยะเวลานั้นๆ ในสัญญา หรือที่เรียกกันว่า เอ อี ราวินาอยู่ในทีมของกอบกุล และลูกทีมอีก สี่ห้า คน ซึ่งเป็นทีมที่หินที่สุด ทุกคนในฝ่าย เอ อี ต่างพากันงงที่สุดว่าเหตุใดเด็กใหม่หน้าสวยไร้ประสบการณ์คนนี้ ถึงได้โดนจัดให้ไปอยู่ทีมที่เครียดที่สุดของฝ่าย แต่ก็ไม่มีใครยุ่งเรื่องของคนอื่น ได้แต่คอยดูอยู่ห่างๆ ราวินาได้โต๊ะทำงานเล็กๆ ในห้องของทีม ซึ่งวันแรกลูกทีมที่เป็นรุ่นพี่ของเธอได้เบิกของใช้ในสำนักงานมาให้ งานแรกของเธอก็คือ อ่านรายละเอียดของลูกค้าที่ทีมรับผิดชอบอยู่ โดยกอบกุลเรียกเธอเข้าไปคุย และมอบหมายว่า บ่ายนี้ เธอขึ้นไปพบท่านประธานรามิตที่ชั้น ยี่สิบสาม ด้วยนะ ท่านจะถามเรื่องที่เธออ่านมาทั้งหมดนั่นละก่อนเข้าไปอย่าลืมบอกคุณจินดารัตน์เลขาหน้าห้องท่านด้วยนะ หลังจากนั้นราวินาก็ออกมาทำงานของตัวเอง เที่ยงวันนั้นราวินาลงมาทานข้าวกับเพื่อนๆในทีม ซึ่งน่ารักกันทุกคนทำให้หญิงสาวไม่รู้สึกเครียดมาก ทุกคนถึงกับอึ้งเมื่อราวินาห่อข้าวมากินเอง เพราะไม่คิดว่ายุคนี้แล้วสาวน้อยน่ารักน่ารักจะทำอาหารเป็น ก่อนที่จะชี้ชวนให้ดูร้านต่างๆในแคนทีนว่าอร่อย สะอาด และไม่แพง เนื่องจากว่าเป็นสวัสดิการของบริษัท อีกทั้งยังมีน้ำดื่ม โกโก้ กาแฟ และขนมชิ้นเล็กๆ บริการฟรีตลอดเวลาอีกด้วย โดยรวินาตั้งใจว่าอาจจะไม่ต้องห่อข้าวมาแล้วก็ได้ในวันพรุ่งนี้ จบตอนที่หนึ่ง ยินดีที่ได้รู้จัก ในนิยายเสียงเรื่อง บ่วงดวงใจซาตาน อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ